ครับผมตอนนี้โอ้โหพี่น้องครับ <laughs> ดูดิ เดี๋ยวเนี่ยผมอ่ะเจอสิ่งบางอย่างในป่าครับผมที่มันสามารถกินได้นะครับผมไม่รู้ว่าพี่น้องรู้จักกันหรือเปล่านะ ตอนนี้ยังไม่สุกนะ แต่มันจะมีลูกสองลูกนะผมที่มันสุกไว้เนาะนี่ครับผมอ่าเป็นไงลูกเนี้ยรู้จักกันปะ อ่าเนี่ยผม นี่ไงนี่ไง ประมาณนี้ โอเค นี่ไงแดงละถ้าลูกสีแดงๆแบบนี้กินได้นะผมนี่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  เราต้องกินส่วนข้างในนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมอ่าโอ้โห อือหือ มีรสชาติแบบเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะฮะ อืม โอเคใช้ได้ครับผม นี่ไงเดี๋ยวเราหาต่อเฮ้ยมันมีหลายลูกอยู่ฮะเนี่ยผม นี่ไง โอ้โอ้โอ้ สีแดงแบบนี้กินได้เหรอ อ่ะ เป็นไงเป็นไง เออโอ้ยลงหมดเลยวะมันลงหมดเลยเว้ย นี่ไง โอเคจะได้ไปอยู่ครับผมเดี๋ยวเราหา ต่อเผื่อจะมีให้ผมกินบ้านนะฮะ <laughs> โอเคไปไปไป